작전은 간단해 관심을 낚아챈 다음 아침 방심은 환영이에요.
เมืองกรุงโซลประเทศเกาหลีนะคะขณะนี้มีฝนตกค่อนข้างที่จะจำนวนมากนะคะและที่ฉันก็คือเปียกไปทั้งหัวแล้วโอ๊ยเปียกไปทั้งหัวใจ แล้วมีเหรอ
กำลังจะไม่มี
สติเหรอ
เงิน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินนะคะ จริงๆเราต้องบินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคน แต่ว่า flight มันโดนเลื่อนนะ ก็เลยได้มาบินเป็นรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งแทน คือเราเป็นสิวตรงนี้ด้วยเว้ย แล้วคือมันเจ็บมากนั่นแหละ
อุ้ยเลิศอ่ะ
เดี๋ยวจะไปถึงเกาหลีประมาณทุ่มสิบห้านะคะ ทริปนี้ก็คือไปกับน้องแล้วก็ไปกับแม่ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงด้วยกัน คลิปคอนเดี๋ยวจะแยกอีก อี พี หนึ่งนะคะ น่าจะลงก่อนคลิปนี้ เจอกันอีกทีวันที่สามเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงเกาหลีแล้ว Welcome to day three ของเราที่เกาหลีนะคะ ทริปนี้ก็คือไม่ได้ plan อะไรมาก เออ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปที่วัด
คงอึนซา
ฮงอึนซานะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลำนี้ไม่ใช่ขบวนนี้ ก็คือมันจะต้องมาเปลี่ยนสายเรานั่งจากฮงแดมาใช่ไหม แล้วก็มาเปลี่ยนสายเป็นสายเก้า ซึ่งเวลาที่เราขึ้น Express อะถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าเราขึ้นถูกสายไหมอะให้เข้า Naver เราก็ดูว่าเวลาที่รถไฟจะมา เออ มันก็คือจะตรงเป๊ะๆก็ให้วัดจากเวลาที่รถไฟจะมาเอา ประมาณนี้คือเราอะนอนที่ Airbnb ใช่ไหมรอบนี้แล้วแบบที่พักมันไม่ค่อยโอเคอะทุกคนมันอยู่กลางฮงแดก็จริงนะ แต่ว่าในห้องคือ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ปลั๊กไฟหัวเตียงใช้ไม่ได้ผ้าเช็ดตัวมีแต่ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กไม่มีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ให้ แต่คือในนั้นเขาบอกว่าเขามีให้ไงก็เลยแบบเอองงๆนิดนึง ประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะไปเดินอัพพูจอง จริงๆไม่มีอะไรมากหรอก vlog นี้ แล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตรวจ personal color นะคะแต่รอบนี้ก็คือจ้างล่าม แล้วก็ตรวจเป็นแบบภาษาเกาหลี เพราะว่าเราอะไปเจอพี่หลิงนะคะ แนะนำว่าให้มาตรวจที่เกาหลีดีกว่า เพราะว่าถ้าที่เกาหลีเขาจะเช็คแบบละเอียดกว่าอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด อุ๊ย อันนี้คือเต่าดำทุกคน เขามีความเชื่อเรื่องแบบโชคดี มันเป็นเต่าแบบเต่ามงคล
เจอเต่าก็เท่ากับว่ามีอายุขัยที่ยืนยาวค่ะ
เออ <laughs> เอาโยนเหรียญทีนี้
ของแม่คือความรู้จริง ส่วนความรู้เราเอามาจาก
ซีรีส์ ว้าว โอ้ยอย่างกับถูกหวย
เรากำลังดีใจหันมาเจอป้าเหมือนเขาแบบ
สำรวมหน่อยลูก
เหมือนเขาแบบ
ตอนนี้มาถึงวัด
องค์อินซา
พงอึนซาแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้กับน้องแมนอะ
เออวันนี้รู้แค่ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในเกาหลีอยู่ที่นี่
อ่า
สูง ยี่สิบสาม ฟุต ยี่สิบสาม เมตร ยี่สิบสาม อะไรไป หน่วยเนี้ยแหละ ลองไปดู
เออ
เดี๋ยวพาไปดูว่ามันคือองค์ไหน วันนี้สวยมาก
เออ
เขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมาขออะไรก็ได้
ว้ายจริงเหรอ
เราตามมาจาก TikTok นะ
แต่ว่าที่เนี่ยคือสวยมากแล้วทุกคนที่มาเขาก็ดูแบบสำรวมมาทุกคนแต่ว่าชุดดาววันเนี้ยมันไม่ค่อยแบบเอื้อเท่าไหร่ดาวอาจจะไม่เข้าไป เพราะว่าแบบ <laughs> ให้เกียรติสถานที่นิดนึงอาจจะให้แมนเข้าไปเก็บฟุตแทน
วันนี้ที่เรามาคือเรามาเพื่อบนขอให้เราได้มากับ
ใช่คือเพื่อนเราไม่ผ่าน เค อี ที เอ ก็เดี๋ยวจะมาขอพรนะคะได้โปรดให้เพื่อนผ่าน ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบถวายข้าวสารแล้วก็ถวายเทียนโอ้ยรถอ่ะแม่ตลกมากเลยอ่ะแม่ไปหาธูปหาเทียนมาจากไหนแล้วแม่ก็คือแม่ก็คือเดินรอบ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 แบบร้อนแค่ไหนก็บ่หวั่นอ่าเดินมาแล้วแฮชแท็กคนไทยในเกาหลีตอนนี้แวบมาที่โคเอกมอลล์แป๊บหนึ่งนะคะพาน้องมาดูรองเท้าที่ร้านอันนี้ชื่อร้านว่า บี จี แซด ที Lab เป็นร้านที่แบบว่ารวมรองเท้า rare ๆไว้เยอะมากแบบ rare แบบบรมโคตรโคตรโคตร rare ก็คือที่นี่มีแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะ resale ค่อนข้างแพงนิดนึงถ้าเกิดว่าใครเป็นสายรองเท้าแบบ street street อะก็คือมาดูที่นี่ได้คู่ rare ๆคือเยอะจริงเดี๋ยวแปะลองแปะรูปไว้ให้แบบคร่าวๆบางรุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่โคเอกมอลนะคะก็คือปัก location เป็นชื่อร้านมาได้เลยเพราะว่าเราก็บอกไม่ถูกกันว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปนูเด็กที่ซินซาแล้วจะไปเดินซินซากาโรซูกิวแล้วก็เดี๋ยวไปกินร้านหมูย่างของจงกุกกันนูเด็กเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะได้เข้าไหมเพราะว่าเพราะว่ามันเพิ่งเปิดใหม่ที่ซินซาแล้วคือคนคือแตกมากก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะได้ไปไหมนะคะหิวข้าวมาก
In the cloud 생각을 돌이켜봐도 혼자 되뇌어봐도 추억을 돌이켜봐도 그때 우리를 봐도.
ตอนนี้มาถึงที่นูเด็กแล้วนะคะ ก็คือทุกคนมันไม่เหลือขนมแล้ว แต่ว่าเราสั่งก็คือไอ้เค้กที่เป็นสีดำๆไป แล้วก็เครื่องดื่มอีกสามอย่าง ถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็แนะนำว่ามาเร็วๆ อันนี้คือวันจันทร์นะ วันจันทร์ห้าโมงก็คือหมดแล้ว แต่ร้านปิดสามทุ่ม ก็ลองมาได้ เดี๋ยวไปรีวิวว่าขนมแบบรสชาติเป็นไง
All these memories bittersweet, yeah. Gotta move, can't stay here no more. 여기 계속 있다가 나만 손해가 돼. 'Cause we can't keep making these rain clouds stay overhead.
Wanna keep this going. Can't fix what's already broke.
อืมอร่อยอร่อยมากครีมมันอร่อยมากอืม อืมคุณแม่ชอบชาเขียวนี่
ละมุนมาก
โอ้ย <laughs> มันจะหวานมันต้องกินกับขนมปังที่จะแบบอร่อยมันคือมัทฉะแบบเจ้มจน อันนี้จะเป็นแบบทุกโต๊ะต้องสั่งนะคะ ตอนนี้เหมือนมันเป็นช็อกโกแลตเขาบอกว่าให้เราอ่ะกินครัวซองก่อน ช็อกโกแลตอร่อยมากอ้ำ พี่ว่าไก่ชอบ เป็นไง
ดูความหนืดของช็อกโกแลตซะก่อน นี่ดูช็อกโกแลตเรา
อ๋อเหมือนเราอะต้องเอาครัวซองอะ
มันต้องคน
dip กับอันข้างบนก่อน กินให้หมดแล้วเราค่อยคน คนมากอร่อยมาก ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน สรุปร้านนี้เราให้ผ่านอร่อยมาก ตอนนี้มากินข้าวที่ร้านโดซังซองยุกนะคะ ถ้าเกิดอ่านไม่ผิดนะ มันเป็นร้านเนื้อร้านหมูย่างที่ดังมากๆ เขาบอกว่าร้านเนี้ยคนดังมากินเยอะ แล้วก็ลายเซ็นเยอะมากๆ แต่ว่าเราอะยังไม่เห็นลายเซ็นเลยอยากถ่ายให้ทุกคนดูมาก แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอ แล้วก็เมนูที่ต้องสั่งนะคะ ก็คือหมูย่างห้าชั้นหนึ่งเสิร์ฟก็คือหนึ่งชิ้น วิธีจองคิวก็คือเหมือนร้านอื่นๆเลย ทุกคนต้องมีเบอร์เกาหลีนะคะ แล้วก็ลงคิวที่หน้าร้าน แล้วก็รอเขาเรียก อันนี้มันจะใช้เป็นเว็บ Cash Table ในการดูคิวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านเป็นภาษาเกาหลีให้ สามารถปักหมุดเนี้ย แล้วก็มาตาม Naver ได้เลยอยู่ที่อัพพูจองนะคะ เดี๋ยวรอพี่เขาย่างก่อน เราจะมาชิมหมูกันที่นี่ก็คือดีมาก ทุกคนจะได้ยินเสียงเราชัดไหมเราไม่มีไมค์เรานั่งสวยๆเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะมาย่างให้ หมูน่ากินมาก อันนี้คือหมูห้าชั้น
หมู
ขอลองแค่ผักกับหมูก่อน อืม
อร่อย
อร่อยมาก แต่มันก็จะเป็น feel แบบหมูเกาหลีที่แบบ ไม่ได้มีรสชาติอะแต่น้ำจิ้มอะอร่อย คลุกเต้าเจี้ยวโคตรอร่อย อร่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นข้าวผัดกิมจินะคะ ได้ทำการคลุกแล้วเรียบร้อย อืม อร่อย หอมมาก ร้านนี้ควรมานะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน อันนี้เราต้องถืออีกนะ มากินยอนฮาดงร้านเดิม เคยกินร้านนี้ใน vlog น่าจะปีที่แล้ว ร้านนี้มันอร่อยมาก มันจะเป็นไก่ทอดแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ราดซอส แล้วคือมันอร่อยมากๆจริงๆ ก็เลยแบบพาแม่กับน้องมากิน แล้วก็มีสั่งแซลมอนเหมือนเดิมนะคะ ที่เป็นแซลมอนเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวเย็นอะ
โอ้เป็นแต่เป็นเส้นแซลมอน อืม
เป็นไง อร่อยใช่ปะ อืม อร่อยมาก โอเค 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 ร้านข้างบนน่ารักอะ ร้านอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราไม่ได้แวะร้านนี้
ไปก่อนละว้ายสวยจัง
작전은 간단해 관심을 낚아챈 다음 아참 방심은 환영이에요. 팽팽한 머리 위를 당겨다가 놓으면
ดีจ้าสาวๆวันนี้เราอยู่กับฝนตกอีกแล้ว
저기 날 아가
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือว่าเมื่อวานอ่ะ มันมีความว่าไม่สบายนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดฟุตต่อหลังจากไปกินข้าวเสร็จใช่ไหมเราก็ไปคาเฟ่แล้วก็คือแบบยมแบบ เราเหนื่อยมากเราก็เลยแบบเดินอยู่แถวนั้น แต่ว่าวันนี้นะคะ พาทุกคนมาที่สเตนออยแล้ว เพิ่งวางของใหม่วันนี้เลย นี่ใครจำได้ไหมว่ารอบที่แล้วที่เรามาแล้วมันปิดอ่ะเออวันนี้เราได้มาแล้วนะไปเขาไปดูข้างในซาลอน ว้าว
If you keep this up, then I'll let you in. 'Cause you have a way with me like no one else. Yeah, you almost make me
ร้านคือแบบน่ารักมาก เขาทำเป็นแซนออยซาลอนนะคะ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์เท่าไหร่ว่ามันอะไรยังไง วันนี้เราหน้าสดนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจ personal color แล้วเขาห้ามแต่งหน้า เราก็เลยแบบเอองั้นไม่แต่งมาเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องลบ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะทุกคน แล้วก็อันนั้นก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน เรากำลังลังเลระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นนั้น รุ่นนั้นก็เก๋มากเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักเวอร์ อันเนี้ยก็รุ่นใหม่พวกแบบ backpack ใครชอบกระเป๋าเป้นี้เราก็ว่ามันน่ารักดี อืมน่ารักเกินมันมันใบเล็กนะถ้าเทียบกับเธอ
เราก็ออกจากตัวเล็ก
อุ๊ย
What can I do? 딱지를 돌려놓고 펜만 손에 쥐고 있어. I'm sick and tired of love. 이렇게 세상이 가고 있어. Tell me what you wanna do. 누군가라도
มาอยู่ที่ร้านหมูย่างร้านเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่ามาซองซูต้องหาแวะร้านนี้เหมือนเดิมแบบมันอร่อยมากทุกคน แล้วก็กินง่ายด้วย รอบนี้มาสี่คนก็เลยสั่งหมูไปสี่ที่นะคะ ก็คือเราว่าพอชั่นหนึ่งอ่ะอิ่มอิ่มแบบคนหนึ่งพอดี เอ้ากินไปแล้วเหรอ ไวมาก
อะไร
ได้ไหม
อร่อย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพยากรณ์อากูดนะคะ รายงานส่งตรงจากซองซู เมืองกรุงโซลประเทศเกาหลีนะคะขณะนี้มีฝนตกค่อนข้างที่จะจำนวนมากนะคะ และดิฉันก็คือเปียกไปทั้งหัวแล้วโอ๊ยเปียกไปทั้งหัวใจ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ยังชินเซเกกังนัมนะคะ คุณกิติค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปตรวจ personal color ต่อแล้วตอนนี้ดิฉันก็ไม่มีที่ไปฝนก็ตกหนักมาก เมื่อกี้พาแม่ไปถ่ายรูปที่ดีออมาทุกคนก็คิดเอาเถอะว่า เราดันด้นแค่ไหนเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูปุ๊บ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  เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้าง หรืออาจจะไปเจอกันที่ personal color เลยตอนนี้ฝนตกหนักมาก บาย มาแนะนำแหล่งช็อปใหม่สำหรับคนที่แบบอยากช็อปเสื้อผ้าที่มันราคาแบบไม่ค่อยแพงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราอยู่ที่สถานี Express Bus Station นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเสื้อผ้าเยอะมาก อันนี้เราเดินมาตรงทางกำลังจะไปทางออก แปด ที่มันจะเชื่อมไปเอ่อรถไฟสาย เก้า คือเสื้อผ้าเยอะมากทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ เผื่อใครแบบอยากซื้อเสื้อผ้าแบบราคาดีๆก็มาที่นี่ได้ ก็คืออันเนี้ยเราจะไปที่ห้างชินเซเกกังนัมใช่ไหม ก็คือเนี่ยอันเนี้ยทางเชื่อมอ่ะก็คือถึงเลย เสื้อผ้าราคาโอเครองเท้าเครื่องประดับของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยแวะมาได้นะทุกคนประมาณนี้ ตอนนี้เรามาถึงที่สถาบันแล้วนะคะ มาถึงก็คือแบบกรอกข้อมูลอะไรของเราก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องของเขานะคะ เดี๋ยวกำลังรอคุณซูโม่มาอยู่นะ คุณซูโม่จะเป็นล่ามนะคะ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้ดู ถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจอยากติดต่อล่ามเกาหลีก็ติดต่อคุณซูโม่ไปได้นะ อันนี้เราเจอใน TikTok เขาดังมากๆเลย นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปกรอกข้อมูลก่อนนะคะ
그래서 가장 personal color에서 크게 보는 세 가지 부분을
จะดูอุณหภูมิของสีนะคะ ถ้าจะให้แบ่งก็คือเป็น warm หรือ cool อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค
อืม
자, warm,
อันนี้ warm
cool.
อันนี้ cool ค่ะ
อ่า
어, 그래서 얼굴의 컬러감이 바뀌는지 한번 눈 밑에 그림자가 있거 든요.
อืมเวลาดูอะค่ะ ให้ดูใต้ตานะคะ ว่าสีไหนทำให้ใต้ตาเราดำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
그래 서 그 그 림자 가 더 밝아지는 지 진해 지는지를 볼 거예요.
เป็นเงานะคะ ก็คือเวลาเราดูกระจกอะค่ะ จะให้ดูว่าสีมันเด่นหรือว่าเราเด่นนะคะแต่พอเห็นปุ๊บอะค่ะ
음. 근 데 화 이트를 댔 을 땐 내가 보이죠?
ถ้าเป็นสีที่มันโดดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะไม่เข้ากับเรานะคะ
อ่
음.
อืมเขาคิดว่าสีสว่างค่อนข้างจะเข้ากับเรามากที่สุดในตอน
า อ่าโอเค
근 데 밝아도 이 느낌 있죠?
นี้อะค่ะ พอเป็นสีนี้ปุ๊บจะทำให้ผิวเราดูสะอาดขึ้นละเอียดขึ้นแล้วไม่ค่อยเห็นจุดด่าง
ค่ะ อ่า
그 예를
ดำถ้ายิ่งเอาสี warm ออกไปทั้งหมดอะค่ะจะค่อนข้างที่จะทำให้หน้าเราดูสว่าง
음,아까 제가 블랙 은 blue 계열이라고 말씀드렸 죠?
โอเค
ขึ้นแล้วก็เด่นขึ้น
โอ
음,
นะคะ
เคค่ะ
오 케이. 어때요?
ยิ่งเข้มแล้วหน้ามันหมอง
그림 자지 죠?
อืมใช่เขาบอกว่าให้หลีก
มาก
가을 에 색도 있죠.
เลี่ยงสีพวกนี้นะคะ
โอเคหลีกเลี่ยงเลยใช่ไหมโอเคได้เลย
สีแบบต้นไม้เปลี่ยนสีอะใช่ อุณหภูมิสีเราอะค่ะจะค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะใส่อะค่ะต้องไปโทน cool หมดเลย
밝 기도
โอเค
เนาะ
정말 중요하세요.
อืมอันเนี้ยมันทำให้ดูแบบว่าสะอาดตามากขึ้น
음,십 삼 번도
อืม
อืม
요것도.
อันเนี้ยค่ะดูนะคะด้วยความที่สีเสื้อเราไม่มีไว้เลยนะคะ
ค่ะ
훨씬 화사해지죠,얼 굴이.
อันเนี้ยจะทำให้หน้าเราดูขาวขึ้นเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เขาแนะนำว่าให้แบบว่าเลือกโทนที่มันสว่างกว่าหน้ามานิดนึงอะค่ะมันแต่
ค่ะ
base อะค่ะจะต้องเลือกที่มีความผสม pink ไปนิดนึงนะคะอย่าเป็น base สีเหลืองอะค่ะ
อ่า
옆에 걸 차라리 쓰시는 게 훨씬 화 사해져요.
ไอ้ข้างๆได้นะคะแต่ว่าอันนี้ที่มันเป็นแจ๊สออกมาอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ไม่ได้โอเคค่ะตอนนี้ก็คือเช็ค
음.
personal color เสร็จแล้ว เรากลับมาที่ฮงแดแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนคือมันสนุกมากๆ ก็คือที่ที่เราไปอันเนี้ยจริงๆอ่ะเขาจะมีเป็นเหมือนแบบคนที่เช็ค แต่ว่าเป็นแบบภาษาอังกฤษก็มีถ้าเกิดว่าใครแบบภาษาอังกฤษแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยจะเช็คเป็นแบบภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ว่าของเราอ่ะรู้สึกว่าถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวเองก็คงไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็เลยโอเคพกล่ามไปด้วยดีกว่า ล่ามที่ได้ไปกับเราก็คือพี่ซูโม่นะคะ ดีมากแบบ feel เพื่อนสาวทุกคนแล้วพี่เขาบอกว่าเออที่นี่ที่ตรวจอ่ะค่อนข้างละเอียดนะคะ แบบตรวจดีมากสรุปเราก็คือเราได้โทน light summer นะคะ เป็นโทนที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ก็คือแบบต้องแต่งหน้าโทนสีม่วง ใครอยากจะไปตรวจ personal color ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำมากๆ เพราะว่าเขาตรวจค่อนข้างละเอียดนะคะ ตอนแรกเขาบอกเราว่า เก้าสิบ นาทีใช่ปะแต่ว่าเราตรวจไปจริงๆอะประมาณ สอง ชั่วโมง ประมาณนั้นแหละทุกคนก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะกินอาหารไทยนะคะ ก็คือแม่กับน้องอะซื้อไปให้ที่ห้อง ก็เดี๋ยวกลับไปกินแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือกลับแล้วกลับแต่ว่ากลับเป็นไฟดึก เดี๋ยวกลางวัน plan จริงๆอะตั้งใจจะไปบันโพพรุ่งนี้แล้วทุกคนรอดูนะว่าฝนมันจะตกไหมอ่าขอเพิ่มนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อาจจะงงว่าเฮ้ยดาวเป็นคนแบบตัวเหลืองมากทำไมดาวถึงได้เป็นโทน cool tone summer เป็น cool tone เนาะก็คือเหตุผลก็คือว่าดาวอะด้วยความที่ดาวเป็นคนตัวเหลืองมากใช่ไหมพอแต่งหน้าสีเหลือง หรือว่าทำผมสีส้ม หรือว่าแต่งตัวสีเหลืองอะมันจะยิ่งทำให้หน้าเราหน้าเราเหลืองมากทุกคนมันเหลืองแล้วมันเขียวคือพอใช้เป็นสี cool tone อะมันเหมาะกับผิวเรามากกว่า มันทำให้หน้าเราแบบ bright ขึ้นมากๆ อันนี้คือห้อง Airbnb ของเราเน็ตก็ใช้ไม่ได้ห้องก็แบบไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่อันนี้อยู่ฮงแดนะก็เดี๋ยวรอบหน้า ถ้าเกิดว่าแบบได้นอน Airbnb อีกแล้วถ้าแบบมันดีเรามาแนะนำรอบนี้ขอไม่แนะนำแล้วกัน บายสวัสดีค่ะ วันนี้ Cloudy Story Tour นะคะ ได้พาทุกท่านมายังพระราชวังเคียงบกกุง เป็นรอบที่แปดล้านแปดแสนเก้าหมื่น
เวอร์มาครั้งที่สอง
แม่ก็เคยมาแล้วแม่ก็ยังจะมาอีก เดี๋ยวเราจะไปกล่อมแม่เราจะดูว่าแม่เราจะใส่ไหมชุดฮันบกฮันใจฮันเอ่ย
ใช่แม่อยากใส่อยู่
ทุกคนก็คือนั่งสายสีส้มสายสามมาลงที่เคียงบกกุงได้เลยนะคะ แล้วก็มาออกทางออกห้ามันก็จะติดกับพระราชวังแบบนี้เลย แต่เดาว่าชอบที่นี่นะเซลไปงั้นแหละเดาว่ามันแบบมันน่ารักดีเออ
มันสวยดีมัน ไม่ถ้าเกิดมาช่วงแบบใบไม้เปลี่ยนสีนะที่นี่โคตรสวย
มันน่ารักมาก
근무를 마친 당직 파수군은 종사관의 명을 받고 영군직소로 복귀함으로써 임무를 완수하게 됩니다.
เนื่องจากว่าพระราชวังคือลูกทัวร์เราไม่ซื้อนะคะ ไม่ต้องการเข้าไปข้างในต้องการถ่ายรูปรอบนอกเท่านั้น เราก็เลยได้ทำการ move มาที่ออนเนียนที่ไม่รู้ว่าลูกทัวร์ซื้อหรือเปล่า แต่ว่านี้คณะทัวร์ของเราได้เป็นการจัดทริปมาเอง
พอเข้ากล้องไหม
ยูสุแบล็คที
ยูสุ อร่อยเวอร์อยากไปคอนทไว้อะ เราไม่ได้ใช้เงินนำทาง
เราใช้อะไร
ใช้สตินำทาง
แล้วมีเหรอ
กำลังจะไม่มี
สติเหรอ
เงิน
ตอนนี้เราได้ทำการพาคณะลูกเจี๊ยบของเรานะคะ มาที่พระราชวังทอกซูอ่านกี่รอบก็อ่านผิด
เหมือน
อันนี้ก็จะเป็นพระราชวังที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะมันก็จะแบบส้มหมดเลยทุกคนเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบฮิตมากเหมือนกันแต่ว่าเรามาตอนที่มันเขียวชอุ่มก็ได้อยู่ มากับแม่เนาะทุกคนมันก็จะไม่ได้เป็น feel แบบว่าเราไปคาเฟ่คาใจอะไรอย่างงี้ก็จะไม่เป็นแบบนั้น
แต่มันสวยนะแบบมัน
ก็จะเป็นแนวแบบว่าไปวัดหนึ่งไปพระราชวังอีกหนึ่งก็คือบล็อกนี้สำหรับคนที่ไม่อยากช้อปปิ้งช็อปใจก็อีกที่หนึ่งก็คือนำซานปาร์คนัมซานปาร์คมันจะเป็นที่ตรงข้างๆนัมซานทาวเวอร์ใช่ไหมแล้วมันจะเป็นตรงที่แบบบันไดที่มันเป็นหินเยอะๆอ่ะ
ที่ออกในซีรีส์บ่อยๆ
อันนั้นก็น่าไปเหมือนกันแปะให้อีกที่หนึ่งเผื่อใครแบบไม่อยากมาช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเล็กกว่า ไม่ค่อยมีอะไรเท่าเคียงบกกุง แต่ว่าถ้าเกิดมาช่วงเวลาเปลี่ยนสีอะทุกคนภาวนาให้เพื่อนเราผ่านเลยนะ ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเราจะพามาจุดเช็คอินใบไม้เปลี่ยนสีที่เกาหลี ถ้าเพื่อนเราไม่ผ่านก็จะไม่มีคอนเทนต์นั้นเกิดขึ้น เข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้
ที่ถามว่าทำไมต้องมีพระราชวังหลายที่เพราะว่า นี่โดนยุโรปเข้ายึด
เอาดีสาระปะ
ไม่มี
เอาน่าอุตส่าห์เชื่อแล้ว ไม่ใช่หรอ
ไม่น่าหรอกเขาได้ renovate
ไอ้นี่เกมมั่ว อ่าไปไป
รู้ไหมต้นไม้นี่เคยรู้ไหม
ต้นไม้นี่คืออะไร
อยากเลย แล้วที่พี่นักซูปีนขึ้นไปนะ
ไม่เมนอันนั้นมันต้นใหญ่กว่านี้
มันปีนอะไรนี่มันโดนตัดแล้ว
เพอเจอร์
ข้างล่าง ประตูบ้านเขาเอง
บ้านเป็นวังเหรอ
จะไปเปิดประตู
แล้วไงทีนี้ แล้วไงต่อ เมนมันเหมือนมีต้นไม้งอกมาจากคอแกเลยแกทำทำไมอะอ่ะสาระน่ารูทมาแล้ว
เป็นเป็นที่ประทับขององค์ชายวอลซานพระเชษฐาในพระเจ้าซองจงหรือองค์ชายชาซานระหว่างสงครามเจ็ดปี
โอ้ยอ่านขนาดนี้แกแปะลิงก์เลย
ก็คือเป็นพระราชวังสำคัญนั่นแหละเป็นพระราชวังขององค์เล็กองค์น้อยอย่างนี้
อ่าแบบว่าลูกลูกหลานญาติโกโหติกาโอ้โหก็จะมาอยู่วังนี้
อ่าประมาณนั้น ใช่ เธอทำเหมือนเราแบบว่าไปจบเอกเกาหลีแล้วขอความรู้ข้อมูลเนี่ย
วังรถเกิน <laughs>
เออ สวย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 
ตรงนี้มันจะเป็นข้างพระราชวังนะคะ ทุกคนเดินออกพระราชวังมาแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็จะเป็นเรียบเลย ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มหมดเลย
ตรงไหนอ่าเดี๋ยวเขาแพนไปนะ
สวยมากเอาจริงแค่แค่ตรงนี้ก็สวยแล้วอะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบข้างพระราชวังที่เหมือนเขาก็มาถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรกันแบบเยอะอยู่
ใช่ที่เขาชอบเดินเลียบวัง
เดินนู่นไปได้อีกแบบยาวอีกแบบไกลเลย
อืม
นอกจากจะเขียวชอุ่มแล้วนั้นยังมีป้ายอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอาจจะต้องเดินเลยไปอีกนู่นแบบ ไปทุกคนก็สำหรับทริปเกาหลีรอบนี้นะคะ น่าจบ vlog ที่ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสนามบินแล้วมันเป็นทริปที่ไม่มีอะไรเลยทุกคนทุกคนแบบ เออแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าฤดูเนี้ยมันเที่ยวไม่ค่อยสนุกแบบเศร้ามากเลยดูอย่างวันนี้ก็คือแบบครึ้มมากแล้วแดดก็ไม่ออกแล้ววันนี้ก็ค่อนข้างหนาวนะคะ แบบยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยทั้งๆที่ปกติคือมันแบบสามสิบ ยี่สิบปลายเมื่อวานวันก่อนก็แบบคือฝนตกหนักมากถ้าไม่มีไม่มีอะไรแบบอยากมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะไม่มาหน้านี้อีกอาจจะไปหน้าหนาวไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้าว่าลุ้นว่าจะเป็นทริปไหนจริงๆ plan ไว้สองทริปดูก่อนว่าต่อไปจะได้ไปที่ไหนกันนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงจบ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบาย